เดือนดาวลับขอบฟ้าแสงตะวันส่องมาไก่ขันอดอด เมื่อเจ๊านี่ปี้น้องอาวอาได้หยังกิ๋นกั๋นครับผม ส่วนบ้านผมนี่จะต๋ำน้ำพริกหอมครับ แล้วก็จะมีจิ้นทอดแคบหมู แล้วก็ทอดกุ้งตวยแอมตวยหื้อหน้อยนะครับ ไป เอาไปผ่อวิธีทำกั๋นเลยครับ ตังบ้านปี้น้องอามีหยังก็เอิ้นบอกกั๋นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป๋นหอมขาวหอมแดงครับ ผ่านก๋านจี่ก๋านหมกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นพริกครับ พริกนี่ใส่พริกหนุ่ม พริกแดง แล้วก็พริกแต้ครับ ใส่สามอย่างไปเลย แล้วก็เกลือ น้ำพริกหอมบ้านเฮานี่ก็ตึงรสชาติกลมกล่อมนะครับเนาะ เฮาก็ต๋ำครับ หมูมาหมูมา ต๋ำหื้อมันละเอียดกั๋นก็ปรุงครับ ปรุงผงชูรส ผงปรุงรส อันนี้เฮาก็โซะเหมือนกั๋น เฮาโซะได้ตี้ได้ตาง จิ้ม พอมันลงตั๋วแล้วก็เฮาก็ใส่ผักครับ เติมผักลงไปก็จ้อนก๋นนะครับ ขลัก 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 คือก๋นได้ตี้ได้ตางแล้วเฮาก็ตักไว้ครับ ตักใส่ถ้วยใส่หยังไว้ ตังบ้านปี้น้องอาเยียะหยังกิ๋นก็เอิ้นบอกกั๋นได้นะครับ เยียะน้ำพริกหยังอี้ก่อครับ นี่ผักป้อมอุยนายครับ ก็นะครับ ตั้งหม้อน้ำมัน เอาหมูเข้าลงทอดครับ หมูทอดนี่ก็ไว้หื้อละอ่อนนะครับ ไว้หื้อลูกกับภรรยาครับ จะมีหมูทอดกับกุ้งทอดครับ จะแป๋งแอมน้ำพริกวันนี้ครับ นี่ครับ กุ้งทอดของผมก็แล้วแล้วครับ แล้วก็จะมีแคบหมูแอมน้ำพริกครับ กิ๋นกับข้าวนึ่งอุ่นๆ กับข้าวงายนี่ครับ ตางบ้านปี้น้องอาเอิ้นบอกกั๋นได้นะครับ เมนูนี้นี่ผมว่ามันต้องอยู่ในอกในใจ๋ของใผสักคนนะครับ เพราะว่ามันเป๋นเมนูของคนเหนือบ้านเฮาเนาะ เป๋นน้ำพริกตี้กิ๋นลำขนาดนะครับ กิ๋นบ่ได้ก็บ่ใจ้ก้ายนะครับ ตางบ้านปี้น้องอาเยียะกั๋นอย่างใดก็เอิ้นบอกกั๋นได้นะครับ ส่วนบ้านผมขอลาก่อนครับ เยียะผ่อเน่อ เหมาะขนาดครับ คือ